นี่พี่น้อง นี่กำลังชุ่มช่ำเลยนี่ ฝนตกดีๆ นี่ เจอแล้วสองดอก นี่ ดอกใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง นี่ นี่จ้ะแล้วก็อีกดอกหนึ่งนี่ป๊าด นี่พี่น้อง นี่ สองดอกเลย ดอกใหญ่มาก นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ Nid พาเข้าป่าหาเก็บเห็ดหูหนูจ้าพี่น้อง เห็นฝนกำลังตกดีๆก็เลยออกมาย่างกันสำรวจเห็ดหูหนูจ้าพี่น้อง แม่ Nid เห็นแล้วจ้าดอกบักใหญ่เลยเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง ตามมาเบิ่งนำกันจ้า นี่พี่น้อง นี่ พี่ใหญ่ส่ำฝ่ามือเลยพี่น้องนี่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 กำลังสิออกอีกอยู่นี่ อันเห็นเชื้อราเขาอยู่นี่ นี่ปูดนี่ใหญ่ส่ำฝ่ามือเลย นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยสามดอก จะตามไปเบิ่งไปหาต่อจ้าพี่น้อง นี่พี่น้อง เก็บไปแกงอันจืดแซ่บ ต้มจืดแกงจืดนี่ นี่นี่พี่น้อง นี่ อยู่ใต้ไม้ถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็น นี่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  นี่ เห็ดหูหนูจ้า เห็ดหูหนู ฝนตกได้ดีนี่ อุ๊บ นี่ พี่น้อง นี่ ดอกใหญ่คัก นี่ ก็อันนี้อีก อึ๊บ นี่พี่น้อง เห็ดหูหนูจ้า นี่พี่น้อง อยู่ใต้ไม้ นี่ หาอีกก่อน อืม พี่น้อง นี่ เบิ่งหมาต่อยขุมตา หมาตัวบักใหญ่แม่ แล่นมาต่อยขุมตากัน
Wait, that one I don't like dog. Whoa.
เลิบ เจ้าของกับบ่หามเด้
I think there's a rope.
พี่น้องปาด พี่ พี่
Shall we go home?
A minute mommy get mushroom first okay พี่ พี่ คือสิเอาได้เนาะบัดทีนี้ ที่ขึ้นไปเมื่อกี้พี่น้อง นี่ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย นี่ นี่พี่น้อง ที่ไปขึ้นมาเมื่อกี้นี่ นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆเอาบ่หมดได้พี่น้องต้องลงก่อนมันอยู่สูงเบิ่งเสียเปลี่ยน เปลี่ยนหมอดเลย เดี๋ยวตามไปอีกจ้ะพี่น้องตามไปเบิ่งอีกมีบ่เบิ่งอันหมาตัวบักใหญ่เลยพี่น้องอันมาคุบขุมตาแม่นิดเบิ่งนี่แดงเลยนี่บ่แม่นบ่แม่นไฟฟ้านี่เด้นี่ หมาไหมอันแม่นิดถ่ายวิดีโอมาดีๆแม่มันสงสัยตื่นไฟแม่แล่นกระโดดคุบคือความสูงของเขาเขาผู้สูงผู้ยาวเนาะคือเอากระโดดเอาขาหนาน่ะอันอันนี้ไหมต่อยหนาโดนหมาไล่พี่น้องมาเก็บเห็ดโดนหมาไล่แต่กะคุ้มจ้ะพี่น้องไปไปตามไปเบิ้งอีกจ้ะพี่น้องนี่พี่น้อง นี่อึ๊บอุ้ยดอก นี่อีกอึ๊บเออพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นเอาพอได้ปูดสิกลับบ้านแล้ว นี่ ต่อนี่ พี่น้อง ปูดนี่ นี่บ่แวะบ่ได้แล้ว นี่ จะบ่แวะก็บ่ได้ เสียดาย เดี๋ยวเขาสิเน่าทิ่มมาเดิน เย็บ
To stay here or not?
Why? นี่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 พี่น้องนี่
I said,
นี่
do you want to stay here?
No, only two three minutes. โอเค นี่นี่พี่น้อง โอ้ย
I don't want to stay here.
Why?
Because you
นี่ นี่พี่น้อง ว่าสิกลับแล้วก็ได้มาอีกกำมือหนึ่งจ้ะ นี่ ไปไปกลับ
They
จ้าพี่น้อง
go here.
นี่ละผลงานมื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ไปแค่นี้ละพี่น้อง ลูกก็งอแงแล้วอีกอย่างหนึ่งพากันโดนหมาไล่ตะครุบนี่พี่น้องเบิงมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไปไปหลายหรอกเพราะว่าลูกมานำแล้ว ก็
I want to go home.
ลูกยากแล้วพากันโดนหมาหมาไล่คุบข้อวัง หัน
I want to go home.
หมาไล่กัดแม่กระโดดต่อยหน้าแม่นิดเลยแม่หมาแม่
Home.
นี่คลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนจ้าพี่น้องคลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญจะเจ็บจะจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบายไปก่อนจ้าพี่น้องโดนหมาไล่คุบวังหันหมาโตบักไงพี่น้องเบิ่งต่อยนี่เป็นห้อยบ่แม่นตรงนี้เด้นี่นี่ตรงนี้หมาไล่จกตาแม่นิดหมาฝรั่งไปก่อนเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าไปพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อร่ำรวยร่ำรวยจ้า